สวัสดีครับ วันนี้มา ถ่ายทอดสดในช่องของ YouTube นะครับ ก็ในช่องของ YouTube จะใช้ ชื่อช่องว่าเสน่ห์ลำปาง ช่องของเสน่ห์ลำปางก็จะพูดถึงเรื่องของคนลำปาง มุมต่างๆที่แอดมินได้ไปพบเจอนะครับ หลายครั้งที่แอดมิน ลงพื้นที่ไปทำงานก็จะเก็บข้อมูล บางเรื่องที่น่าสนใจในจังหวัดลำปางมา เพื่อ ให้ โลกรู้ว่าลำปางมีดีกว่าที่เราคิด แล้วก็ ไลฟ์สดคราวนี้ครับ แชร์ไปที่ถนนคนเดินกาดกองต้า ซึ่งแอดมินก็เป็น แอดมินของเพจถนนคนเดินกองต้าอยู่ ก็ครับ เราพากัน ไปเดินเลยดีกว่าครับ วันนี้มีคนโทรมาหาแอดมินเนาะ ในเพจถนนคนเดินกองต้าว่า กาดกองต้าเปิดหรือเปล่านะครับ ถามทุกอาทิตย์ครับ คนที่ถามก็จะเป็นคนจากต่างจังหวัด แล้วก็ หลายคนนะครับ โทรมาถามว่า พื้นที่ขายมีไหมนะครับ ก็ลองดูตามคลิปนะครับว่ามีหรือเปล่า แล้วจะลงขายได้ยังไงครับ ก็ลองดูนะครับว่าหน้าบ้าน ของใครว่าง ลองติดต่อเจ้าของบ้านได้เลยนะครับ ลองประสานดูเนาะว่าเจ้าของบ้านมีคนเช่ายังครับ ถ้ามันเป็นที่ว่าง ก็ลองถามพ่อค้าแม่ค้าดูดีกว่าครับ เขาแจกอะไรกัน ลองดูสิ ถุงเท้านี่เอง เท้าน่ารักน่ารัก ครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกเหมือนกันเนาะ แต่หายไปแล้วครับ ไม่น่าจะตก จาก ถนน ห้างสรรพสินค้าเสรี แล้วก็เดินลงมาครับพอมาถึงปุ๊บเราก็จะมาเจอ บ้านหม่องงวยซิน ถ้าได้ยินเสียงบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็จะเป็นนักเรียนที่มาเล่น ดนตรี ครับเข้าไปดูครับโรงเรียนอะไร ครับเจ้าเก่าครับโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปาง แอดมินจะ พาไปดูทางไหนดีทางโน้นนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ คน นัดไว้ว่าจะมา ไลฟ์สด ใช้เวลานัด แค่ 15 นาทีแล้วก็มาไลฟ์สดเลย ไม่ค่อยสบายขออภัยนะครับ ก็คนก็เริ่มเข้ามาเดิน เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้มันใกล้จะหัวค่ำแล้วเนาะ ถ้าค่ำๆคนก็จะเยอะกว่านี้ดีครับลำปาง ครับ มีโทรศัพท์เข้ามาหาแอดมินครับดีจัง แล้วเราไม่สามารถรับได้ด้วย ไลน์ไม่รู้เป็นอะไร อย่าสนใจครับ เราเดินดูบรรยากาศกันต่อดีกว่า บรรยากาศของเสียงดนตรีแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฟังเพลงกันก่อนเนาะ คุณลุงจะเล่นแบบนี้อยู่ทุกสัปดาห์ เล่นจริงนะครับไม่มีสแตนด์อิน แล้วก็ขาย อัลบั้ม ท่านที่ไม่ได้อยู่ลำปางนะครับพอฟังบรรยากาศแบบนี้ก็จะคิดถึงบ้าน เราเดินต่อนะครับ ครับ ไปต่อครับ บรรยากาศของ หัวค่ำก็จะเดินสบายๆแบบนี้ ส้มตำรสเด็ดครับ มาเมื่อไหร่คนก็ตรึม แวะตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้เทศบาลกำลังปรับปรุงนะครับ เดิมนี่จะมี ร้านเซรามิกนะครับ ดู ร้านเซรามิกก็จะมาขายอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังของบ้านหลังนี้ครับ ลองดูครับ เป็นบ้านเก่านะครับ ที่น่าจะ ก็มีคนอยู่ สิ้นสุด สัญญาวันที่ 10 ธันวา นานฝุดๆ กลับมา ในร่องในรอย <laughs> ในถนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นซอย เข้าวัดเกาะนะครับ จะมีนวดด้วย เดี๋ยวนี้มีนวดด้วยนะ ครับ เดินต่อไปครับ นี่ไงครับ เซรามิกย้ายมาอยู่ตรงนี้ เซรามิกจากโรงงานครับ ราคาถูกครับ ถ้ามาเที่ยวลำปางไม่ซื้อเซรามิกนี่คือมาไม่ถึง เขาแจกอะไร อ๋อ ตุ๊กตา ตัวละ150ชินจัง ชิ้นเขียงครับ เจ้าเดียว ครับ ลูกเบลิ่ม แหนม นั่งอีก 2-3 คนก็จะลำบากแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาไลฟ์สดผ่าน YouTube ไม่รู้สัญญาณเป็นยังไง ก็ถ้าครั้งแรกมันไม่โอเคก็ขออภัยด้วยนะครับ ร้านค้าไม่เต็มนะครับ หรือว่ายังตั้งไม่เสร็จไม่รู้ แมสราคาพิเศษ 3 ชั้น 50 ชิ้น ก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ปลายถนนคนเดินกาดกองต้าแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินไม่นานครับที่นี่ เดินครับสามารถเดินไปกลับได้ ครับนี่นักร้องประจำถิ่น อย่าไปมีเรื่องกับแกแล้วกัน นะครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นปลายทางแล้วครับ แล้วเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย ครับ แต่ว่าแอดมิน ขออนุญาตรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ทดสอบเนาะ ทดสอบการไลฟ์สดผ่าน YouTube เป็นครั้งแรก ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ก่อน แล้วก็ จะ หา อะไรดีๆที่อยู่ในลำปางมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ